เพื่อนๆ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ออเดอร์แรก TikTok ของผมแตกแล้วครับเพื่อนๆ เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนผมไลฟ์สดเมื่อคืน ตอนประมาณห้าทุ่ม อยู่ดีๆ ก็มีคุณพี่ใจดีสองท่านเข้ามากดซื้อสินค้าผม ผมนี่น้ำตาแทบจะไหลเลยเพื่อนๆ
โอ้ยขอบคุณครับ ใครสั่งเนี่ยเดี๋ยวผมขอนัดนัดกินข้าวหน่อยนะสองคนเนี้ยโอ้ยขอบคุณมากครับโอ้โห
ผมก็เลยตื่นแต่เช้ามาแพ็คของให้พี่ๆ กลัวทางไปรษณีย์มันจะตัดรอบก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะต้องรอนาน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้แพ็คของ ขออภัยในความช้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องตัวชาร์จไร้สาย ผมก็เอามาม้วนกับโฟมกันกระแทก ม้วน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 ให้แน่ใจว่ากล่องไปถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นแท่นยึดสูญญากาศ ผมก็เอามาม้วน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 ให้แน่ใจว่าไม่ชำรุดแน่นอน และนี่ก็คือใบออเดอร์แรกของผมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยใบที่สอง ผมนี่เห็นแล้วปลื้มใจเหลือเกิน
ไปเดี๋ยวเราไปส่งของให้ลูกค้ากันครับ
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เจ แอนด์ ที Express ไปเดี๋ยวเราเข้าไปส่งของกัน
และนี่ผมก็ส่งของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยเด็กตาดำๆอย่างผม แล้วก็ขอบ ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ